สวัสดีค่ะ นี่ก็พบกับน้องข้าวสวย วันนี้น้องข้าวสวยก็จะมาแนะนำบ้านที่สร้างเองนะคะ ส่วนเต็นท์ก็ซื้อจากงานวันเด็กนะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็ที่มันเป็นกล่องกระดาษก็มารีวิวเพราะว่าสร้างบ้านเองนะคะ แล้วก็มีผ้าตากด้วยนะคะ เป็น ผ้า ขนหนูแล้วก็ เสื้อนะคะ เสื้อใส่ได้เลย แต่ว่าเอามาตาก แล้วก็ส่วนข้างในบ้านก็จะมี เป็น กรล็อกบ้าน แล้วก็ผ้าห่มหมอน ลูกโป่งเอาไว้กอดเล่นค่ะ แล้วก็ตุ๊กตาโพนี่ แล้วกลับมาก็จะมีประตูทางลับเข้าบ้านเข้าออกก็จะเป็นสวนหลังบ้าน แล้วก็ กระถางดอกไม้ค่ะ แล้วก็รถของหนูเอง ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาเยอะๆด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
ความรู้สึกยังไงคะวันนี้
ตื่นเต้นดีใจ
ได้ของเล่น ได้อะไรมั่งวันนี้
ได้เต็นท์ ได้โพนี่
เหรอคะ
โอเค
วันนี้จะนอนตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แน่ใจ
แน่ใจค่ะ ไม่กลัวผีหรอก
จริงอะ
จริงค่ะ
รอชมเลย
<laughs>
บ้านหลังนี้ราคากี่ล้านคะ
ห้าไม่ใช่
เอาเท่าไหร่ดี
299 ล้านบาท
เวอร์มาก อันนี้เป็นรั้วบ้านเหรอคะ
ได้ค่ะแต่ว่ามันเป็นกล่องกระดาษทำจากพิเศษนะคะ
อือฮึ
เป็นกระดาษเป็นแบบว่ากระดาษทองคำนะคะ
หรอ
ใช่ค่ะ <laughs>
ระวังเจ้าโคล่าจะมาฉี่ใส่นะคะ
แล้วก็
จะมานอนด้วยนะคะ
อ๋อฉันไม่ให้มันมานอนหรอกค่ะฉันจะ เฮ้ย
โคล่ามาฉี่ใส่แน่ๆเลยมันนึกว่ากองขยะ
มันไม่ใช่กองขยะนะ มันคือศิลปะ มันคือบ้านที่คนเอาไว้อยู่นะจ๊ะ
อั
เข้าใจป่ะ
นนั้นคืออะไรคะเนี่ย
คะ
เนี่ยอันนี้คืออะไร
กระถางต้นไม้ค่ะ หนูเอาไว้รดน้ำต้นไม้ทั่วไป
อ๋อปลูกต้นไม้ อืม
ก็เพิ่งจะคิดค้น
อยู่ป.อะไรแล้วคะเนี่ย
ป.3 ค่ะ
ป.3ทำไมเล่นเหมือนเด็กอนุบาลเลยคะ
ก็หนูชอบเล่น หนูเห็นเขาเล่น
เหรอคะ
ค่ะ ตอนนี้หนูก็ต้องอยู่ในบ้านที่ร้อนๆไปอีกนาน
วันนี้วันเด็กทำอะไร ทำประโยชน์อะไรบ้างคะวันเนี้ย
ไม่ได้ทำ
คิดใหม่
ไม่ได้ทำแต่ว่าก็ แต่ว่าก็แจกข้าวโพดแล้วก็แจกน้ำข้าวโพดค่ะ ส่วนแม่
นั่นแหละ
ส่วน
จะบอกว่าไม่ได้ทำได้ยังไง
<laughs> ขอโทษทีแล้วก็แม่ก็ทำเป็นปูนแล้วก็แจกปูนปลาสเตอร์ค่ะ
ช่วยงานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าคนทำดีก็จะได้รับรางวัล ก็เหมือนวันนี้แหละ ได้ของเล่น เอามีการสายก้น ถ่ายวิดีโอนะคะเนี่ย
เดี๋ยวใส่เสื้อก่อนนะคะเสื้อตากไว้เนี่ย
ถ่ายวิดีโออยู่นะคะเนี่ย คุณทำท่าอะไร
ใส่เสื้อก่อนใส่
ทุกคนเห็นนะคะเนี่ย ถ้าเกิดคลิปนี้ถูกปล่อยออกไปนะคะ เอาสายอีกสิคะ สายอีกสิ เอาสิ เอาสิ
ใส่สูทก่อนใส่สูทก่อน ใส่สูทคิตตี้ บ้านฉันมีของดี
เอาสายก้น อ่ะ คลิปนี้ได้เผยแพร่ออกไป คุณได้อับอายชาวโซเชียลแน่นอน
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาจะขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้ว
รองเท้าไม่ใส่อีกแล้ว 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 อันนั้นมันลูกคนหรือลูกลิงคะน่ะ
ตีถอยหน่อยถอยหน่อย
ลูกคนหรือลูกลิง
โอเค ถึงบ้านแล้ว นี่ก็เงินฉันเองนะคะ
รองเท้าไม่ใส่เลย รองเท้าไม่ใส่เลยลูก
แม่ ดูสิ
เนี่ยแหละ ไอ้เงินเสร็จ ไอ้เงินเนี่ยแหละลูกไม่เก็บแล้วก็กระจายเต็มลานบ้านเลย
ก็บ้านหนู บ้านหนูรวยไงนี่ไงนี่
กระจาย
เงินเต็มหมด
เต็มสนามเลย
อย่าเอาคลิปสายตูดไปลงนะ
วายไม่เหลือค่ะ
กำลังไลฟ์สดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อย่า
ช่วยไม่ได้ นี่ เอาอีกแล้ว <laughs>
ไม่เอาอันนั้นหนูออกกำลังกาย ทำไมเราตักผ้ามันเป็นอย่างนี้ล่ะ อุตส่าห์เสีย เงินซื้อตั้งหลายล้านนะเนี่ย เดี๋ยวต้องทำใหม่นะคะ
เออ
ไม่ได้
มันหนักไปลูกมันหนักไป ผ้าสีชมพูของหนูนี่เยอะแยะ อะไรเขาไปตากผ้าอะไร ตากผ้าอะไรหน้าบ้านเขาต้องตากหลังบ้าน
เดี๋ยวไปดักหลังบ้านก่อนนะ
ใช่ เราจะรอชมนะคะว่าเด็กคนนี้จะนอนที่นี่จริงๆหรือเปล่าคืนนี้เราจะดูนะคะ โอเค เจอกันคืนนี้เดี๋ยวจะไลฟ์ เดี๋ยวจะบันทึกวิดีโอให้ดูนะคะ บ๊ายบาย อันนี้คือเขาเอาเงินเขานะคะ มาปลูกต้นไม้นะคะ เอาเงินมาปลูกต้นไม้บ้านรวยมาก
โอเค เดี๋ยวปิดบ้านก่อน เดี๋ยวคนเห็น เดี๋ยวคนเห็น
แล้วก็ร้อนเข้าไป มีแอร์ไหมคะข้างใน
เฮ้ย อย่าเข้า อย่าพูด อย่าพูด อย่าเข้ามา
เขาตื่นเต้นมากได้บ้านหลังใหม่
<laughs> ไม่มีใครอยู่บ้าน ไม่มี ไม่มี ไม่มีใครอยู่บ้าน ไม่มีใครอยู่บ้าน
บ้านใครคะเนี่ย
ไม่มีใคร ไม่มีใครอยู่บ้าน
บ้านใครคะ
บ้านน้องก็สวยค่ะ
ออกมาแนะนำบ้านหน่อยค่ะ
ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูข้างในบ้านก่อนแล้วกันนะคะ
ถ้าชอบกดติดตามให้กำลังใจนะคะ กดติดตามช่องครูเพชรเพชร
แล้วก็
channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ